สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับมีหลายท่านเรียกได้ว่าแฟนเพจส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับก็อยากจะสอบถามมาว่าผู้ชายเนี่ยอย่างไรจึงจะเป็นคนดีจะอ่านใจผู้ชายได้อย่างไรแล้วก็จะสามารถรู้ธาตุแท้ของผู้ชายรู้สันดานของผู้ชายได้อย่างไรวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการดูคนโดยเฉพาะดูผู้ชายรู้ถึงจิตใจรู้ถึงสันดานรู้ถึงนิสัยใจคอโดยที่คุณไม่ต้องคบหาเขาเป็นปีๆครับแค่มองหน้าเขาครั้งเดียวเนี่ยคุณก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเขาเป็นคนอย่างไรน่าคบหรือเปล่าสรุปย่อยเป็นคลิปนี้ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่หลาย EP ด้วยกันครับ EP นี้นะฮะจะพูดถึงการดูผู้ชายดูที่ปากนะครับปากของผู้ชายมันจะบอกถึงความรู้สึกแล้วก็ธาตุแท้ในเรื่องของความดีความร้ายของจิตใจนะครับตลอดจนสันดานนิสัยที่เป็นธรรมชาติของเขาด้วยนะครับผู้ชายที่มีปากใหญ่ครับเป็นคนที่มีความคิดแหลมคมสมองดีใจใหญ่อย่างกับแม่น้ำเลยนะฮะเป็นคนมาดนุ่มสุขุมนิ่งและใจคอเยือกเย็นมีความสามารถเก่งและดีจนล้นตัวนะครับถ้าชายที่มีปากใหญ่เกินไปก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักการระมัดระวังตัวเองนะครับปากใหญ่เสร็จเรามาดูปากเล็กต่อครับเป็นคนที่ชอบอยู่ไม่สุขยุ่งเรื่องคนอื่นอาสาคนอื่นไปทั่วจนเองเดือดร้อนนะฮะแต่เป็นคนจิตใจไม่ค่อยกล้าแกร่งนะครับไม่กล้าตัดสินใจเองไม่กล้ายอมรับความจริงเป็นคนขี้น้อยใจขี้งอนมีความขยันแต่กลัวความลำบากจะเป็นคนที่เหงื่อซึมกายตลอดเวลาเหงื่อออกง่ายตลอดเวลาคนลักษณะนี้นะครับสำหรับผู้ชายที่ริมฝีปากบนยื่นออกมาทับริมฝีปากล่างนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พูดมากกว่าทำชอบความหรูหราฟุ้งเฟ้อครับแต่เป็นคนมีจิตใจดีนะฮะตรงไปตรงมาไม่ชอบว่าร้ายใครถ้ามีปากสีออกไปทางคล้ำๆนะฮะจะเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูงฝักใฝ่ในเรื่องเพศเซ็กอย่างเดียวเลยครับบางคนนี่หาเงินหาทองไม่ได้นะฮะหมดไปกับเรื่องผู้หญิงหมดไปกับเรื่องการเลี้ยงตลอดเวลาเลยนะครับผู้ชายที่มีริมฝีปากล่างยื่นออกมาเหนือริมฝีปากบนมักจะเป็นคนที่แก้ปัญหาของคนอื่นก่อนเรื่องของตัวเองเสมอนะครับไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของตัวเองว่าจะดีหรือเลวยังไงนะครับเป็นคนขี้โวยวายนะครับชอบแสดงความไม่พอใจถ้ารู้ว่าตัวเองถูกคนอื่นเอาเปรียบนะฮะก็จะพูดพร่ำเพรื่อพูดเพ้อเจ้อโวยวายโวกเวกไปเลยนะครับใครพูดอะไรไม่เข้าหูก็จะตอบกลับสวนทันควันเลยนะครับผู้ชายที่มีมุมปากโค้งลงมาเหมือนชามคว่ำนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจแล้วก็ให้เวลากับครอบครัวสักเท่าไหร่นะครับแต่เป็นคนใจคอเด็ดเดี่ยวเรียกได้ว่าสมชายชาตรีเลยครับทำอะไรก็มักจะเป็นเรื่องจริงจังเสมอนะครับมีความใฝ่ฝันหรือมักจะทำการใดๆกับเป้าหมายที่สูงมากนะครับมีความเมตตาต่อคนที่ต้อยต่ำกว่าตัวเองนะครับมีใจเป็นกลางซื่อตรงต่อเวลาแต่ถ้าปลูกฝังไปทางไม่ดีแล้วก็จะเป็นคนที่เลวร้ายมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผู้ชายที่มีมุมปากโค้งขึ้นเหมือนคันธนูนะครับเขาจะเป็นคนที่พูดจาตลกโปกขันนะครับแต่ก็ซ่อนไว้ด้วยคำเจ็บ จ็บเป็นคนเรียกว่าด่าหรือกระแนะกระแหนคนเนียนนะฮะมักจะถูกคนชักจูงได้ง่ายนะครับถ้าชอบสิ่งใดก็จะยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นไม่ยอมปล่อยครับแล้วก็เชื่ออะไรก็เชื่อแบบอยู่อย่างนั้นนะครับเป็นคนที่มีสุขภาพพลานามัยดีแข็งแรงนะครับเป็นคนยิ้มง่ายครับคบคนได้ทุกระดับชอบเรียนรู้ค้นคว้าทางด้านการเขียนหรือนักประพันธ์มีนิสัยที่ร่าเริงเปิดใจได้ทุกเรื่องส่วนใหญ่ผู้หญิงติดผู้ชายลักษณะนี้นะครับผู้ชายที่มีริมฝีปากหนานะครับเป็นคนชอบทำอาหารเข้าครัวส่วนใหญ่จะเป็นปากของคนที่เป็นเชฟครับเรียกได้ว่าเป็นนักชิมนักกินเก่งฉกาจเลยนะครับเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่เปิดเผยดีนะครับใจซื่อไม่ชอบคิดเรื่องคนอื่นนะฮะแต่เป็นคนขี้หึงสุดๆหึงรุนแรงด้วยนะฮะถ้าเกิดอะไรที่เป็นของของเขาเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายหรือยุ่มย่ามนะครับเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากและมีอารมณ์ในเรื่องเพศสูงทีเดียวเลยนะครับผู้ชายที่มีริมฝีปากบนบางกว่าริมฝีปากล่างนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดมากไปหน่อยนะครับเป็นคนที่รู้จักเอาตัวรอดดีเห็นอะไรก็อยากรู้อยากเห็นอยากได้ไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรของใครเมียเพื่อนเจอผู้ชายปากนี้อย่าปล่อยไว้ใกล้ๆนะฮะมีโอกาสที่จะกินภรรยาเพื่อนเลยนะฮะมีโอกาสเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มีริมฝีปากบนหนากว่าริมฝีปากล่างนะครับเป็นคนที่ใจน้อยครับแต่ชอบจู้จี้ขี้บ่นชอบเสนอหน้าหรือออกความคิดเห็นก่อนคนอื่นนะครับแต่มีความคิดที่ละเอียดรอบคอบดีชอบลงมือทำเองครับคิดได้เรื่องอะไรก็จะแต่ใจทำในทันทีเป็นคนเจ้าโปรเจกต์ครับผู้ชายที่มีริมฝีปากบนงอนขึ้นนะครับชะตาชีวิตมักขึ้นขึ้นลงลงครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์แปรปรวนง่ายนะครับแล้วก็เป็นอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนชอบดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมดเลยนะครับเป็นคนชอบหาสิ่งใหม่ๆตื่นเต้นระทึกใจอยู่ตลอดเวลานะครับมักคิดว่าตัวเองมีดีและเด่นกว่าคนอื่นพูดง่ายๆคือคนที่หลงตัวเองนะฮะผู้ชายที่มีปากเหมือนหมูครับมักจะถูกเพื่อนร่วมงานหรือผู้คนรอบข้างหาเรื่องกลั่นแกล้งใส่ร้ายอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวนะฮะทำอะไรเนี่ยก็มักจะมีเรื่องให้น้อยอกน้อยใจเรื่องคำพูดคนอื่นนะครับต้องบอกว่าคนนี้มักถูกคนอื่นวิจารณ์อยู่บ่อยครั้งหรือว่าชอบเอาไปเป็นขี้ปากเพราะเด่นกว่าชาวบ้านเขาครับผู้ชายปากแหลมนะครับจะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ยากครับไม่เคยมองคนอื่นในแง่ดีเลยนะทำอะไรแต่อย่างไม่คิดให้ดีซะก่อนครับเรียกได้ว่าวู่วามผีผลามนะครับเพราะเป็นคนที่ใจร้อนเกินกว่าเหตุครับพูดจาไม่มีสัมมาคารวะกริยากระโดกกระเดกไม่ก้มหัวให้ใครไม่สนใจหรือรับรู้เรื่องของคนในครอบครัวครับแต่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะครับผู้ชายที่มีริมฝีปากบางนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักพูดหรือเป็นพวกยูทูบเบอร์หรือว่าเกี่ยวกับการสอนอะไรต่างๆนานาหรือเป็นเซลล์ก็ได้นะครับเป็นคนที่ชอบใช้คารมในการหาเงินหาทองนะครับเป็นคนที่พูดจาเหมือนเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมแต่ในใจเนี่ยไม่มีอะไรนะครับเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบสร้างความสุขให้กับคนอื่นแต่ติดจะใช้เงินเก่งเท่านั้นเองครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับต้องบอกว่าติดตามหลาย ๆ EP ครับเมื่อท่านติดตามแล้วลองสังเกตและจดจำนะครับลองดูจากคนใกล้ ๆ ตัวท่านเพราะการดูนั้นจะเป็นการฝึกฝนทำให้ท่านได้รู้นะครับที่สำคัญครับเมื่อครบทุก EP แล้วท่านสามารถมองคนปาดเดียวรู้ได้เลยครับว่าคนคนนี้เป็นคนอย่างไรน่าคบหรือไม่ผู้ชายคนนี้มีสันดานแบบไหนนิสัยแบบไหนการพูดการคุยและวาสนาแบบไหน รู้ได้ด้วยตัวเองครับและยังจะบอกผู้อื่นได้ด้วยต้องบอกนะฮะจบคลิปนี้คุณสามารถเป็นหมอดูซินแสโหงวเฮ้งดูผู้ชายให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียววัตถุประสงค์ที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็เพื่อให้ทุกท่านที่เป็นแฟนเพจรวมถึงท่านที่มีความสนใจในศาสตร์ของการดูคนนรลักษศาสตร์หรือโหงวเฮ้งนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือหลายๆเล่มครับไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนเสียเงินเสียทองครับวันนี้ผมพยายามรวบรวมจากหลายๆตำราครับเพราะบางตำราว่าอย่างหนึ่งบางตำราว่าอย่างหนึ่งผมรวมและหาจุดศูนย์กลางที่ทุกตำราพูดตรงกันนำมาบอกและเล่าให้ฟังฝากกด1แชร์จะกราบขอบคุณมากครับหรือกด2แชร์ขอให้รวยกด3แชร์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการครับท่านใดนะครับอยากที่จะสนับสนุนเพจkritconfirm กดดาวครับมอบดาวให้กับkritconfirmจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามด้วยครับอย่าลืมนะกดแชร์ผมด้วยครับอยากดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้โทร 1900111230 นะครับย้ำนะฮะ 1900111230 ครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch IF 999 นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า10 ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาว10 ดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง10 ทิศเลยครับตรงตำแหน่ง6 นาฬิกานะครับยังมีกังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ 9,999 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ